สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset Today กับนุชคลินิกพืชคูลเกษตรค่ะ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ เป็นพืชที่มีเพศผู้และเพศเมียแยกกันอยู่ค่ะ โดยต้องอาศัยแมลงในการช่วยการผสมเกสร ดอกจะออกค่อนข้างเร็วได้เลยนะคะ มีลักษณะเป็นรูประฆัง สีเขียวแกมเหลืองค่ะ โดยที่ดอกของต้นเพศผู้จะมีขนาดใหญ่และยาวกว่าส่วนของดอกที่เป็นต้นเพศเมีย โรคที่พบบ่อยในต้นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง โรคลำต้นไหม้จะเป็นแผลสีน้ำตาลตามลำต้น กิ่งก้านและใบจะส่งผลให้ใบร่วง และต้นแห้งตาย ป้องกันได้ด้วยการระบายน้ำอย่าให้น้ำขัง ถอนต้นทิ้งก่อนที่จะรุกราม และฉีดยาป้องกันค่ะ สอง โรคเน่าเปียกค่ะ จะเกิดขึ้นกับต้นอ่อนโดยเฉพาะเลยนะคะ โดยที่มีลักษณะฉ่ำน้ำที่ปลายยอด จนยอดอ่อนมีสีเหลือง พร้อมทั้งขึ้นราสีเทา เป็นก้านสั้นๆ ป้องกันได้ด้วยการฉีดยากำจัดโรคค่ะ สาม โรคเน่าเละจะมีอาการเนื้อเยื่อนิ่ม ช้ำ ลื่น และเหม็น ส่วนมากจะเป็นที่ปลายยอดหรือว่าปลายหน่อ ป้องกันได้ด้วยการระมัดระวังขณะเก็บเกี่ยว หลีกเลี่ยงการทำให้เกิดแผล คัดเฉพาะหน่อไม้ที่สมบูรณ์นะคะ และทำการลดอุณหภูมิทันทีหลังเก็บเกี่ยวค่ะ สี่ ค่ะ โรคหน่อเน่าค่ะ จะมีอาการช้ำน้ำ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในส่วนใดก็ได้ค่ะ แต่ส่วนมากจะเริ่มที่โคนของหน่อ ป้องกันได้ด้วยการระมัดระวังไม่ให้หนอนกัดและไม่ให้อุปกรณ์พรวนดินไปโดนค่ะ ห้า โรครากและโคนเน่า จะมีอาการเน่าตามยอดหน่อหรือว่ารอยตัด ป้องกันได้ด้วยการลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วหลังการเก็บเกี่ยว และระวังความชื้นบริเวณยอดหน่อค่ะ หก โรคแอนแทรคโนส จะมีแผลเป็นสีน้ำตาลเห็นได้ชัดเจน เมื่อเริ่มลุกลามทำให้ลำต้นยุบและแห้งตาย ป้องกันได้ด้วยการกำจัดส่วนที่เป็นโรคออกไปทำลายนอกแปลงปลูก และระวังน้ำขัง ฉีดยาป้องกันค่ะ ส่วนพวกแมลงหรือว่าศัตรูพืชที่พบได้บ่อยจะเป็นพวกหนอนกระทู้หอม หนอนเจาะสมอฝ้าย หนอนคืบ เพลี้ยไฟฝ้าย และเพลี้ยไฟหอมค่ะ ฉะนั้นถ้าหากท่านใดนะคะ คิดจะปลูกก็อย่าลืมที่จะระมัดระวังหมั่นกำจัดแมลงเหล่านี้ออกไปด้วยนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาอื่นใดในเรื่องการปลูก การดูแลรักษาต้นหน่อไม้ฝรั่ง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืชคูลเกษตรได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารดีๆกับคลินิกพืชคูลเกษตรได้ทุกวันที่นี่ทางช่องทาง Facebook เพจคลินิกพืชคูลเกษตร YouTube Instagram TikTok ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ